นี่ นี่ครับ ยอดเป็นไงกำลังออก อ่อนๆเลยครับ อืมเปีย นี่ นี่อ่อนๆเลยนะครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุภูสุคนมื้อนี้ก็พาขึ้นภูคือเก่าครับผมเราเก็บผักหวานเนาะครับเนาะ
สวัสดีเจ้า
อ่ะต้นเดือนมีนาครับผม บ่รู้ว่าช่วงนี้ที่เป็นยังไงผักหวานก็ได้ก็ต้องรอลุ้นรอติดตามลองเลาะเบิ่งก่อนครับผมมื้อนี้มาป่าใหม่เนาะ
เนาะ เจ้า
มาลองเลาะเบิ่งป่าใหม่ครับผมบ่รู้ว่าสิหมานบ่ แยกย้ายกันหาอยู่ตามนี้ครับผม มื้อนี้ก็มาแต่เช้าเนี่ยจักหน่อยสวยมากอากาศร้อนๆครับผมช่วงนี้
นี่ ยังนิ่มบ่
นิ่มครับผม อยู่กับต้นผักหวาน
กำลังว่าจะเก็บยอด
<laughs> ผักหวานก็หลายยอดอยู่นี่ฮะ โอ้มีหัวน้ำอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยว โอ้ น้ำหวานเต็มเลย
เออน้ำหวานเนาะ
นี่ หัวน้ำ
ใกล้ๆละ
นี่ ตัวอ่อนก็มีอยู่นี่
เสียดายหางมัน <laughs> อ่อน
นี่เดี๋ยวใส่ถุงไป ใส่ ยอดงามอยู่ครับนี่ ที่ตอน
เต็มไปละ
ยอดงามอยู่ครับผมเอาซ้ำนี่แหละ แม่มิมมันเกาะครับผม ก็เลยปล่อยไป อีกต้นหนึ่งครับ ยอดมีอยู่ครับปลายๆพุ่น นี่ครับอ่อนดีอยู่ครับผม แต่ว่ามีบ่หลายครับต้น ต้นหนึ่งครับผม พอมีอยู่ครับ อยู่ไปปลาย นี่ ยอดมัน แถวนี้ผักหวานพุ่มยังบ่ทันได้ออก ออกต้นใหญ่ก่อนครับผม ทางล่างนี่น้อยหนึงครับผม นี่ครับ ยอดเหลืองๆ เล็มไปเรื่อยๆครับผม ต้นนี้ก็กำลังเป็นดอกครับผมนี่ กำลังซ้อนน้อยๆขึ้นมาครับ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็บ่หลาย พอได้ เก็บครับผม ยอด สองสามยอดนะครับผม อยู่ปลายๆนั่นครับ กำลังปงยอดน้อยๆครับผม นี่ เห็นไหม มื้อนี้ต้อง เล็มเอาแล้วครับผม มันกำลังเริ่มครับปลานี่ยังไม่ทันได้หลาย กำลังปงอ่อนๆ เดี๋ยวเล็มออกจังหน่อยยอดที่มันยาวๆ นี่อีกจังหน่อยนี่เต็มต้นนะครับนี่ แต่ว่าเก็บบ่ได้ อ่อนๆเลยครับผม ผมเก็บลงมาแล้วครับผมนี่ เล็มได้สองกำน้อยๆนะฮะ ยอดอ่อนดีขนาด นี่บ่หลาย ปลานี่ต้องรออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม เพราะว่ามันกำลังฟื้นครับปลา ต้นละน้อยครับ ข้างหน้านี่ แตกอยู่นะครับกำลังแตก โอ้เบิง นี่ นี่ครับ เอา ยอดน้อยๆเล็มเอาครับผม นี่ถ้าอีกสามมื้อนี่งามขนาดครับนี่ มองนี่ไหม พูดนะ ยอดน้อยๆ ค่อยๆนะครับผม ค่อยเล็มไป อืมเบิ่งยอด หน่อยโพดนะครับ จงไว้ดอกวัดทาได้มาอีกครับ นี่ เลือกเอา เก็บยากแต่ว่าแกงแซ่บครับผมยอดอ่อนยอดน้อยมัน เออยอดเป็นไงกำลังออก ข้างล่างนี่ไง พอละ นี่ครับเบิ้ง อ่อนๆเลยครับ โอ้ห้อยเพิ่นเก็บนี่ฮะ เพิ่นเก็บไปหลายเติบแล้ว เหลืออยู่หน่อยหนึง ไปเรื่อยๆครับผม มองแล้วน้อย นะครับหาของปลา หายากเติมนะครับปลานี่ ต้นนี้ก็กำลังโป่งนะครับผม อีกอาทิตย์หนึงครับผมสลับแถวนี้ปลานี่ ประมาณหามือนี่ ได้เก็บแท้ กำลังออกยอดนิดหน่อยออกมาแบบนี้ครับ เอายอด ต้นน้อย ยอดน้อยโพดนี่ครับ ต้นละน้อย เห็นเขียวๆอยู่นั่นน้อยนึงครับผม เนี่ย โอ้ ยอดพอได้อยู่ครับ กำลังอ่อนๆ ยอดใหญ่ นี่ครับผม โอ้มีอยู่ครับผม นี่สองสามต้นนี่ มียอดอยู่ครับกำลังโป่ง ใช่ไหม ยอดมัน เนี่ย อ่อนๆ อืมเปีย คอยเล่มนะครับผม ยอดน้อยๆ น้อยครับ แต่ว่าไปแกงผัดแซ่บคักนะครับ สำหรับยอดน้อยๆจังสิเนี่ย พูดสูงๆพุ่นกระไรอยู่นะครับ เดี๋ยวเก็บลงมาให้เบิ้งครับผม เอาทางล่างนี่ก่อนนี่ กำลังโปงใหม่ นี่ได้กำหนึ่งครับผมทั้งเท่งนั่น นี่อ่อนๆเลยนะครับ กำลังงาม อ่ะเดี๋ยวไปเอาอีกสองต้นครับผม นี่นะครับผมต้นนี้ยอดใหญ่แล้วครับ เริ่มสิแก่แล้วล่ะ ได้กำหนึ่งครับผมต้นนี้ นี่ครับเหลืองๆ พอได้เล็มอยู่พอได้แกงอยู่ครับผม ไปเรื่อยครับมองละหน่อย นี่ได้หลายตัวไปได้สามต้นนี่ นี่ครับ ต้นนี้กำลังโป่งครับผม ต้องค่อยๆย่างนะครับผมเบิ่งมองหานะครับ ชั้นนะครับ ยอดมัน ยอดอ่อนๆ อ่อนคัก ผัก ผักหวานมื้อนี้ งาพุ่นก็มีครับผม อ่อนๆครับ เบิ่งกำลังโป่งครับผม เก็บบ่ได้เลย จงไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ได้ ต้นหนึ่งนะครับ นี่ยอดน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งครับผม นี่เล็มเอา ยอดน้อยๆมือนี้ เล็มขนาดครับ น้ำได้ครับผม ปลานี่ต้องรออีกจากเขา กำลังเริ่ม อ่อนมาก เดี๋ยวโน้มเอาอยู่สูงครับผม ต้นผักหวานนี่ก็ ยืดยุ่นสูงนะครับผม
โอ้ย
บ่หักง่ายๆมียอด
ดูความงาม
ไปเก็บดีกว่า
เดี๋ยวมาแทง
มีน้อย
เนี่ย
มีอยู่บ่หลาย สี่หายอดครับผมแต่ว่ายอดใหญ่ดี ไปไป เอาแล้วครับผม ผักหวานก็กำลังโปงครับผมยังว่าท่านได้หลายว่าที่ยางอวยกลับแล้วครับหวานก็ได้อยู่นะครับผมพอได้อยู่พอได้กิน ที่ยอดน้อยๆครับผม ว่าท่านได้ยอดใหญ่ ของแพงได้หลายอยู่นะครับ
ได้
ลงไปทางหลังอู้กับว่าธรรมดา ถือว่าได้หลายอยู่เนาะ
แทงไปมองชันๆ
นี่ แพงลงไปมองชั้นๆอยู่ทางหลัง อันนี้ยางน้ำสันเขา เพิ่นเก็บไปแน่กันนี้มันกำลังขึ้นมาใหม่
อืมยอดอ่อนเนาะ
ครับ
อ่อนมาก
นี่มันยอดมานี่นะครับผม
อ่อนมาก
นี่ค่อยๆเล็มเอาแต่ว่าแกงนี่แกงแซ่บขนาดกับยอดเหลืองๆนอนๆทั้งสิ้นนะ นี่
ของแพงจะเป็นยอดใหญ่ๆหน่อยนะนี่เอาไปพัด
อืม
เตรียมพัด
แกงไปผัดไปหนึ่ง ไปคั่วได้เบิดครับผมหวานครับผมผักหวานหนาแรงนะครับเนาะผักหวานป่าธรรมชาติอ่ะเดี๋ยวจะลงเขาแล้วครับผมก็ไปพ้อกันไม่คลิปหน้าพุ่นละพาหาอยู่หากินทั้งใดก็เอาไว้ลุ้นกันต่อในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
อ่ะยางลงก็น่าจะพอได้เลี้ยมอีกจักหน่อยอยู่ครับผมลงไปนี่